ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยส่งมอบธงชาติไทยให้กับนักวิ่งเพื่อส่งต่อไปยังเส้นทางจังหวัดลำปางภายใต้กิจกรรมวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะเพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยในการเข้าแข่งขันโอลิมปิก 2021 หรือโตเกียว 2021 ค่ะ
ที่บริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นายณัฐวัฒน์ ฝึกฝนผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตากเป็นผู้ส่งมอบธงชาติไทยให้กับนักวิ่งได้นำธงชาติไปมอบให้กับคณะนักวิ่งเข้าสู่จังหวัดลำปางภายใต้กิจกรรมวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะเพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม 2021 หรือโตเกียว 2021 ณ ประเทศญี่ปุ่นสำหรับกิจกรรมวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะเป็นกิจกรรมที่พี่น้องชาวไทยทุกคนจะได้มีส่วนร่วมวิ่งถือธงชาติไทยวิ่งผ่านเส้นทาง 35 จังหวัดต่อเนื่อง 61 วันรวมระยะทาง 4,606 กิโลเมตรหรือเทียบเท่าระยะทางจากกรุงเทพถึงกรุงโตเกียวเพื่อให้ธงไตรรงค์ผืนนี้ไปโบกสะบัดในพิธีเปิดโอลิมปิกปี 2021 ซึ่งธงไตรรงค์ผืนนี้จะถูกส่งต่อให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยถือเข้าสนามในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกโตเกียว 2021 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคม 2564 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยกิจกรรมวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะในส่วนของจังหวัดตากได้รับมอบธงจากนักวิ่งที่วิ่งถือธงมาจากจังหวัดกำแพงเพชรและส่งมอบให้กับจังหวัดตากทำให้ธงชาติไทยถูกส่งต่อมือนักวิ่งไปแล้วในพื้นที่ 18 จังหวัดรวมระยะทางทั้งสิ้น 2,507 กิโลเมตรก่อนจะเข้าสู่จังหวัดลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และสิ้นสุดที่สนามบินสุวรรณภูมิจนครบระยะทาง 4,606 กิโลเมตร หรือเทียบเท่าระยะทางจากกรุงเทพถึงโตเกียวนั่นเอง ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวทางจังหวัดได้ดำเนินการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยจำกัดจำนวนคนเข้าร่วมกิจกรรมและมีการคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด